สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคคนวิเศษสังขยี่ข่าวเด่นกับยุคคนผ่านทางช่องจาม .com นะครับตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้วลากโยงมาจนถึงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้รับทราบข่าวหรือบางคนเนี่ยได้รับการประกาศแล้วนะครับว่าโรงพยาบาลที่นัดหมายหรือว่าสถานที่ที่เราได้ไปน,นัดหมายจองฉีดวัคซีนมีอันต้องเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับหลายโรงพยาบาลจน ทำให้เกิดภาพการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือจะเรียกว่าเป็นการโต้แย้งตอบโต้กันระหว่างโรงพยาบาลเอก,กชนกรุงเทพมหานครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งสบ,บคว่าแผนการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นคุณผู้ชมครับมันเกิดอะไรกันขึ้นล่าสุดเ่ยนะครับคุณผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยสั่งการให้พลเอกนะัทพล อธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ผู้ว่ากทมนเนี่ยมาถแถลงข่าวทําความเข้าใจกับประชาชนล้วถแถลงข่าวสาเหตุหลักเลยคุณผู้ชมครับก็คือถแถลงแก้ตัวนะครับว่าการสั่งซื้อวัคซีนเนี่ยการผลิตวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้มารอบเดียวไม่ได้มาทีเดียวเขาจะใช้วิธีการทยอยส่งเนี่ยเพื่อมาอธิบายตอนมันมีปัญหาเนี่ยนะฮะ คือเดือนนี้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยหกล้านโดสโดยที่ตอนนี้เนี่ยได้มาแล้วสามล้านกระจายออกไปแล้วแต่อีสามล้านที่เหลือของเดือนนี้เนี่ยยังไม่มามันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นทีนี้ถามว่าแล้วตอบไม่ได้หรือจะมาเมื่อไหร่อย่างไรอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้คําตอบได้ชัดเจนนะครับคือถ้าสามารถให้คําตอบได้ชัดเจนเนี่ยปัญหาเรื่องของแผนตามวันเวลามันก็คงจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย สาเหตุสำคัญก็คือวัคซีนไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เพราะเป็นการทยอยเข้ามาอันนี้คือคำอธิบายนะครับแต่ตอบได้ว่าเดือนมิถุนายนจะได้ 6. ล้านตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณ 3. ล้านส่วนอีก 3. ล้านจะทยอยเข้ามาวันไหนและอีกเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ถ้าจะให้ยืนยันร้อยเเซตตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ไไดคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากสภาพปัญหาการบริหารงานของสบคกระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านมาถามว่าวันข้างหน้าต่อให้วันนี้รับปากแล้วนะครับวันข้างหน้ามีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นไหมคําตอบก็คือมีอย่างไทยร่วมใจในขณะนี้กรทมอบอกว่าคนที่จองหลังวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกําหนดคืออาจจะพอตอบได้ว่าน่าจะได้กลับมาฉีดวันที่21 22เป็นต้นไป แต่ผมถามไปนนะครับใครกล้าที่จะยืนยันร้อได้บ้างคำตอบก็คือไม่เช่นนั้นถ้าไปพูดมันก็จะเป็นการให้ความหวังลมๆแรงๆกับที่น้องประชาชนนี่คือสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจำยอมหรือไม่ต้องรับสภาพหรือไม่เพราะทำได้แค่นี้วันข้างหน้ามีปัญหามีความสะดุดเกิดขึ้นอีกค่อนข้างแน่นะครับในเมื่อรัฐบาลสอบคบอกว่าเราควบคุมไม่ได้ ว่าวัคซีนที่เราไปจองที่มีคิวผลิตนั้นเนี่ยนะครับจะได้วันไหนเพราะเป็นการทยอยส่งถามว่าได้ไหมมันได้แน่แต่ได้วันไหนเนี่ยไม่ทราบก่อนหน้านี้ไต้หวันก็ออกมาบนน่นนะครับว่าวัคซีนเขาผงขาดหรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียที่อยู่ใกล้เคียงกับเรานี่คือสภาพความเป็นจริงครับถ้าสรุปก็คือประชาชนพร้อม ประชาชนไปจองคิวไปต่อคิวกันเยอะมากไม่รู้จะกี่ระบบครับทั้งไทยรวมใจทั้งแอปพลิเคชันของแต่ละจังหวัดยกตัวอย่างเช่นนนพร้อมของนอนทนบุรีแบบนี้หรือคณะบุคคลที่ไปสั่งจองเอากับสถาบันราชวิทยา,ยล,า,ยล,าลัยจุฬาพรและอีกมากมายประชาชนพร้อมครับแต่วัคซีนไม่พร้อมเพราะฉะนั้นรายการในวันนี้ผมมาเจอคุณผู้ชมสั้นๆก็อยากจะบอกให้คุณผู้ชมทราบว่าเราต้องอยู่กับสภาพแบบนี้แหละ วันที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้นานแล้วว่าเราถลําม,มาสู่ระบบมวยวัดล่ะเราถลําม,มาสู่ระบบมั่วระบบมวยวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปกันแบบติดติดขัดขัดอยู่แบบนี้เพราะว่าการวางแผนในเชิงนโยบายหรือว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ยมันผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นคนทํางานต้องให้กําลังใจนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยคนทํางานก็รับกรรมนะครับคนทํางานก็ต้อง ทะเลาะกันเองประสานงานกันผิดพลาดคนทํางานคือถ้าวัคซีนมันพอเนี่ยนะครับมันล้นเนี่ยนะครับตามความต้องการเนี่ยนะครับไม่มีทางหรอกครับที่หมอก็จะออกมาบน่นหมอก็จะออกมาแฉหรือว่ามีปากมีเสียงกับรัฐมนตรีหรือว่าที่ปดีสุดท้ายคนทํางานต้องให้กําลังใจเพราะท้ายสุดก็มาทะเลาะกันเองส่วนคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆเ,เ,เพราะไม่ได้รับวัคซีนก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่คือความเป็นจริงสภาพปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นมาจากนโยบาย มันจะเกิดมาจากวิสัยทัศน์เมื่อนโยบายกับวิสัยทัศน์ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับคนทำงานก็จะหนักและคนซวยก็จะเป็นประชาชนนะครับ